สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า อันนี้นุก อ่า เป็นคลิปของเมื่อวานที่พาเด็กๆทั้งหกไปทำวัคซีน แล้วก็พาขาวไปหาหมอตรวจร่างกายด้วยนะคะ อันนี้เด็กๆก็เริ่มฉีดวัคซีนไปทีละตัวทีละตัวนะคะ เอ่อ มีมาติน มาตินตัวเดียวที่เขามีไข้นะคะ ตัวร้อนนะคะ มีไข้ ก็เลย ก็เลยคุณหมอก็เลยฉีดยาลดไข้ให้ก่อน มาตินก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้ทำวัคซีน แต่ว่าตัวอื่นๆทำ ทำครบแล้วนะคะ เข็มแรกของพวกเขานะคะ เนี่ยค่ะ มาสามกระเป๋านะคะ หกตัว ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตา ค่าใช้จ่ายสำหรับน้องๆไว้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คือเมื่อวานนี้นุกไม่มีเวลาจริงๆค่ะ มีเวลาที่แค่ถ่ายคลิปไว้แล้วก็ยุ่งจริงๆค่ะ เมื่อวานนี้ทั้งฝนตกทั้ง โอ้หลายอย่างมาก หลายอย่างมาก ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลย แต่ว่าถ่ายคลิปไว้ เด็กๆก็ชั่งน้ำหนักกันนะคะ ชั่งน้ำหนัก เซตของแมวบ้านร้างนี่จะ จะตัวโตไวนะคะ ตัวโตไวมาก คุณหมอบอกว่าเขาตัว ตัวโตไวมาก เพราะว่ามาครั้งที่แล้วเขาน้ำหนักเขาไม่ถึงนะคะ ผอมไป คุณหมอก็เลยไม่ทำวัคซีนให้นะคะ ทีนี้คุณหมอก็ให้กลับมาบำรุงร่างกาย เอายาฆ่าเชื้อมาให้กิน ปรากฏว่าน้องก็พากันน้ำหนักเพิ่มอ้วนขึ้นนะคะ ก็ ก็จ้างรถมานะคะ จ้างรถมา เพราะว่ามาหลายตัวเนาะ เมื่อวานนี้ช่างมาทำกรงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวภาพมันจะตัดไป มันจะอยู่ช่วง เอ่อ เกือบท้ายๆนะคะ ที่ช่างมา ช่างได้มาทำกรงแล้วนะคะ ช่างได้มาทำกรงแล้ว เดี๋ยวนุกจะ อยากจะมีคลิป เอ่อ ต่อจากเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีภาพไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะคะ เอาตาม เอาตามสภาพบ้านนะคะ มันจะเป็นแนวยาว มันจะเป็นแนวยาวไปนะคะ คือบ้านที่ข้างบ้านพื้นที่มันไม่ได้เป็นหน้ากว้างใช่ไหมคะ มันเป็นแนวยาวไป เพราะว่ามันต้องมีพื้นที่ที่ต้องเดินไปหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะคะ หนูก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ เอฟ ซี ที่เมตตา จะสมทบมามากน้อยนกก็ยินดีแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ อ่า อ่า ตอนนี้ขาว ขาวไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า มากับแมวจะมาด้วยกันพร้อมกันก็ไม่ได้ นี่นี่ขาวมาทีหลังนะคะ เพราะว่าเอาแมวเข้าไปเก็บแล้วขาวก็มาทีหลัง โอ้ย ขาวนี่รู้สึกอยู่เป็นเนาะ นั่งรถก็เป็นนะคะ นั่งรถอยากมานั่งข้างหน้าด้วยซ้ำไปนะคะ ขาว ขาวเอ้ย ก็พามาหาหมอก่อนนะคะ คุณหมอก็ได้ดูแล้วว่าขาวเนี่ย ร่างกายเขาคงยังจะไม่พร้อมทำวัคซีนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นจรมานะคะ หรือไม่อาจจะเจ้าของเดิมก็อาจจะไม่ได้ดูแลเขาอย่างดี คุณหมอบอกว่าเขาผอมแล้วก็ถึงทำวัคซีนไปภูมิมันก็ไม่ขึ้นนะคะ คุณหมอก็เลยตรวจ อ่า ให้ยาถ่ายพยาธิเขากินนะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็ ให้ยา อ่า บำรุงเลือดแล้วก็ยาฆ่าเชื้อในตัวเขาบางอย่างอาจจะมีเชื้ออะไรนะคะ คุณหมอก็ ให้เวลาประมาณสองอาทิตย์ก็ถึงกลับมาหาคุณหมอใหม่นะคะ ช่วงสองอาทิตย์เขาก็ต้องกินยาแล้วก็กินอาหารฟื้นฟูร่างกาย ขาวมีแผลที่หลังด้วยนะคะ นุกคิดว่ามัน เป็นแผลมาจาก ที่เขาอยู่ทุ่งนาแล้วโดนอะไรกัดนะ แมลงหรืออะไรกัดแน่นอน เพราะว่า แผลมันลามเป็นวงเกือบเท่าเหรียญบาท นุกก็ นุกก็เห็นแต่ว่ามันตกสะเก็ดมันแห้ง แต่จริงๆแล้วข้างในมันไม่ได้แห้งค่ะ น้องผู้ช่วยหมอก็เขี่ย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 ออกให้นะคะ เนี่ยนะ ให้แผลมัน ให้แผลมันแดง คือแผลแดงก็คือแผลดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ยาให้อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่า ถ้ามีอะไรกัดน้อง ถ้ามันแผลแบบนี้พยายามแกะแกะสะเก็ดมันออก แล้วก็ ใส่น้ำเกลือใส่ยาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ขาวก็ไม่ได้ดื้อดึงอะไรนะคะ มาหาหมอก็ดีอยู่ ไม่ได้ดื้อดึงอะไร เสร็จแล้วได้ยาแล้วก็กลับบ้าน จะต้อง ได้พาเขามาใหม่อีกประมาณสองอาทิตย์นะคะ คุณหมอก็ป้อนยาฆ่าเชื้อ เอ้ยไม่ใช่ ป้อนยา ถ่ายพยาธิ อันนี้เป็นคลินิกใกล้บ้านนะคะ คลินิกใกล้บ้านไม่ได้ไปคลินิกที่เดิมแล้วนะคะ ที่ทำ อ่า ไม่ได้ไปตรงที่ดำไปนะคะ แม่ดำก็ <coughs> อันนี้ถามหาแม่ดำ แม่ดำก็ แม่ดำก็ รู้สึกว่าขาเขาจะ มีกำลังขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่า อืม นุกเห็นเขาอ่ะยกขาจะมาเกาเกาเกาขาที่เขาที่เขาเดินไม่ได้ค่ะ ขาข้างนั้นละค่ะ เขายกขาขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็จะมาเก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 าที่คาง แต่แต่ยังเกาไม่ถึงนะคะ แต่ว่า อ่า เขาสามารถยกขาขึ้นมาได้นะคะ อันนี้ก็เข้ามาบ้านแล้วนะคะ เข้ากลับมาถึงบ้านแล้วก็ เขาชอบแทะชอบกัด นุกก็เลยซื้อกระดูกมาให้เขานะคะ ของ ของ ของน้องหมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ผ้าใบเนี่ยที่นุก อ่า กางไว้เนี่ย นุกกางไว้ตั้งแต่เช้านะคะ เนี่ยผ้าใบเนี่ย กางไว้เพราะว่า อืม กลางวัน แต่ตอนช่วงเช้ามันจะมีแดด มีแดด มีแดดไปจนถึงเกือบเที่ยงอะค่ะ เกือบเที่ยงแล้วทางนี้มันก็จะถึงจะ ถึงจะไม่มีแดดแล้วก็ไปมีแดดอีกฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ช่างเขาก็มาแล้วนะคะ มาทำ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว อ่า ทำเมื่อวานนี้ครึ่งวัน วันนี้อีกนะคะ น่าจะทำวันนี้อีก ทำวันนี้อีกลองดูก็ <coughs> จะได้เท่าไหน ถ้าไม่เสร็จวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ แล้วก็มาที่นุกกางผ้าใบให้ขาวเนี่ย นี่ผ้าใบมันเป็นอันเก่านะคะ ที่นุกเคยซื้อไว้มันเป็นฟลายชีทที่ ที่เขาเดินป่าที่เขาทำเป็นแบบ กันแดดกันฝนนะคะ แต่ว่าสแลนที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้เนี่ยมันจะได้ใช้อยู่นะคะ นุกยังไม่เอาออกมา จะได้ใช้กับกรงใหม่ของเด็กๆนั่นแหละค่ะ อันนี้โชคดีมากเลยนะคะ ไป ตอนกลับจากพาเด็กๆไปคลินิกแล้วกลับมาแล้วก็ได้แวะถามร้านขายต้นไม้ข้างทางนะคะ ปรากฏว่ามีไผ่เงินพอดีนะคะ เลยได้มาหกต้น แล้วก็เอาเข้าบ้านสองต้น แล้วก็เอา แต่ต้องเอาออกมาตากแดดเจอแดดบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้นส้มจี๊ดของนุกนะคะ <laughs> เมื่อไหร่จะเป็นผลก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะเด็กๆก็ได้กินกันนะคะ สวยนะคะ ช่างเขาก็ตัดเหล็กนะคะ ตัดเหล็ก ตัดเหล็กเพื่อที่จะทำ ทำกรงนะคะ กลางคืนขาวก็รู้หน้าที่นะคะ ขาวก็นอน เชื่อไหมคะ พอนุกกางผ้า <laughs> ตอนเย็นฝนก็มาเลยนะคะ ฝนมาเลยดีที่ขาวไม่เปียกนะคะ ขาวเขารู้หน้าที่ของเขาดีนะคะ ว่าค่ำมืดมาเขาอยู่ในนี้เขาต้องนอน เขาก็ไม่ได้ร้องไม่อี้ไม่แอะอะไร <coughs> แอบมาดูเขาด้วยนะคะ แอบมาดูว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็นอนนะคะ เขาก็นอน สงสารอยู่เหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ